สวัสดีครับ อยู่ในรายการสนุ๊กเกอร์ในบ้านนะครับ เป็นซีซั่นที่2 EP ที่4นะครับผม EP ที่1นี้เกี่ยวกับ การจับ grip ถูกไหมครับ2เป็น bridge สะพานมือ นะครับ3เป็นการยืนครับ4อันนี้ก็จะเป็นการสาวคิวแล้วกันนะครับ คือ สาวคิวยังไงก่อนแทงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสาวคิวแบบไหนยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ การสาวคิวนะคือเราจับ grip ทุกอย่างได้หมดแล้วใช่ไหมครับจับ grip สะพานมือนะครับการยืนนะครับเราได้หมดแล้วเนาะ ส่วนการสาวคิวนะครับเริ่มแรกนะ เราจะสาวยังไงนะครับจะฝึกยังไง นี่นะครับ เรายืนได้หมดแล้วทุกอย่างเราตรงหมดแล้วนะครับสาวคิวนะครับสาวสัก 3-4 ทีพอนะครับผม อย่างนี้ ดึง 1 2 3 4นะครับ คือเราสาว4รอบประมาณนี้ 3-4 รอบอาจจะเหลือแค่3ก็ได้ครับถ้าสำหรับคนที่ เมื่อยหน่อยแต่แนะนำผมจะแนะนำ 3-4 รอบนะครับคือมัน เป็นการรีเช็คนะครับ แล้วสาวคิวเราต้องมองอะไรใช่ไหมครับสาวคิว นะครับผม เรามอง อันนี้คือเราดูเหลี่ยมออกก่อนนะ สาวคิวนะครับก้มไป ปึ๊บมอง หัวคิวเขาแล้วก็ลูกเป้าที่จะตบนะครับ เราเล็งนะครับหลุม มาที่ลูกเป้าก่อนนะครับหลุมมาที่ลูกเป้า ปึ๊บ นะครับแล้วก็สาวคิวเลย1 2 3หยุด ดึงหยุด ส่ง ค้างหยุดไว้นะครับเท่านี้ในการสาวคิว นะครับผม อีกทีนะครับ หัวคิวขาวสีนะครับเราเล็งจากหลุมมาลูกเป้านะครับและทีนี้ตอนที่เราสาวคิวไป นะครับสาวสัก4ทีนะครับ หัวคิวขาวสีนะครับ 1 2 3 4หยุดหน้านะครับ ดึงหยุดหลังส่ง นี่นะครับการสาวคิวหรือการเดินคิวนะครับเราฝึกแบบนี้เนาะ เราไม่ต้อง แรกๆนะครับเราอย่าเพิ่งไปใส่จังหวะที่เหมือนอย่างรอนนี่หรือจัดทำหรืออะไรอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่ง เราค่อยๆเดินคิวก่อนนะครับ นี่นะครับเราเล็งก่อนนะครับว่า เล็งจากหลุมมาลูกเป้านะครับแล้วเราก็เริ่มสาวคิวได้เลย นะครับผมหรือการเดินคิวนั่นเองนะครับ ล็อกคิวนี่หยุดหนึ่งก่อนนะครับล็อกคิวหยุด เดิน 1 2 3นะครับอันนี้ผมจะตัดแค่3ทีนะหยุด นะครับหยุดหน้า ดึง หยุดหลังแล้วส่ง เท่านี้ครับ ก็จะเป็นการเดินคิวนะครับผมวิธีนี้ อย่างลอนนี่นะครับ ลอนนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เท่านี้นะครับผมลอนนี่นะครับ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะเพราะนะเขาซ้อมมาแบบนั้นนะครับ จะทำนะครับ ดึงสั้น เท่านี้นะครับ คือ ดึงสั้นดึงยาวนะครับอยู่ที่ power ในการแทง นะครับผมถ้าเราแทง power เยอะเราดึงยาว ถ้าเราแทงไม่ได้ใช้ power เยอะเราดึงสั้นๆก็พอ นะครับเอาใหม่ นี่นะครับเล็ง ลูกเป้ามาเสร็จปุ๊บหัวคิ้วขาวสีนะครับ หัวคิ้ว ขาวสี หัวคิ้วขาวสีหัวคิ้วขาวสีหยุด หยุด แทง เท่านี้นะครับก็ จะ เป็นการออกคิวเนาะนะครับผม ส่วนแทงยังไงนะครับคือ การส่งคิวนะครับแทงออกไปให้ ไม้นะครับทะลุขาวออกไป สักหนึ่งช็อคนะครับตั้งช็อค ตรงมุมบนของลูกขาวนะครับ ตั้งตรงนี้ให้หัวคิว ทะลุออกไปนะครับมันอาจจะทะลุมากกว่าช็อคก็ได้นะครับสักนิดหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าการออกคิวแบบเป็น follow through follow through หมายถึงว่าเราออกสุดนะครับไม่ใช่แปลว่าการ ออกลูก follow นะคือ ออกลูก follow through กับออก follow through แบ่งแยกนะครับคนละแบบออกลูก follow through ก็คือการแทง follow ที่พุ่งไปข้างหน้านะครับแต่การออกคิว follow through คือการส่งคิวสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม้คิวมันเลยไปอีก นะครับ มันอาจจะเลยไปสัก ส่วนหนึ่งเนาะคือเลยไปคืบหนึ่งประมาณคืบหนึ่งไม่ใช่หัวคิว ไม่ใช่หนึ่งช็อคนะครับอาจจะเลยไปคืบหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะส่งแล้วผมจะหยุดไว้นะครับ ต้องเป๋หน่อย นะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมจะส่งแล้วก็ส่งแบบเป็น follow through นะครับ มันก็จะเกินออกไปจากตำแหน่งที่เราแทง นะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมจะไปขยายให้นะครับขยายใน EP อื่นให้นะครับผมจะวางชอล์กไว้ตรงลูกขาวนะครับแล้วก็ส่งคิวที่เป็น follow through ออกไปนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่าคิวเนี่ยมันจะเกินจากลูกขาวไปพอสมควร อันนี้คือการออกแบบ follow through นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชอล์กไว้ตรงกับลูกขาวนะแล้วออกคิวแบบ follow through นะครับ เดินคิวก่อนนะครับ 1 2 3หยุดหน้าหยุดหลังส่ง เห็นไหมครับว่า ไม้คิว จะเป็นคืบนี้ออกไประยะหนึ่งนะครับแค่คืบเดียวสั้นๆนะครับแบบนี้คือส่งสุดนะครับ เท่านั้นเองเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปขยายให้ใน EP ที่เป็นการส่งคิวนะครับ อันนี้เป็นการเดินคิว การเดินคิวฝึกไว้ก่อนนะครับ เราก้มไปนะครับผม หยุดเนี่ยหยุดก่อนเล็งแล้วนะครับหยุดปึ๊บเดิน 1 2 3 หรือ 4นะครับแล้วหยุดหน้า หยุดหลัง ส่ง นะครับ1 2 3หยุดหน้า หยุดหลังส่ง นะครับเท่านี้นะ เราเดินคิวประมาณนี้นะครับ ใน EP ที่ 4 นี้นะครับก็เป็นการเดินคิวเนาะเดี๋ยว ถ้าการเดินคิวมันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่า เราจะเดิน 3 4 5 กี่ทีคือแต่อย่างน้อยนะครับอย่าให้ต่ำกว่า 3นะครับเพราะว่าการเดินคิว 3 รอบ มันคือน้อยที่สุดแล้วครับที่สำหรับฝึกใหม่เนาะสำหรับคนฝึกใหม่เราเดินให้มันสัก 3-4 รอบดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเช็คเช่นหัวคิ้วขาวสีอ่ะ ดึงหัวคิ้วขาวสีหัวคิ้วขาวสีหัวคิ้วขาวสี หยุดหน้า หยุดหลังส่ง นะครับเท่านี้เอง นะครับผม ไม่น่างงกันเนาะถ้างงสงสัย พิมพ์มาถามให้ผมแล้วก็ ถามในเฟซหรือถามใน YouTube ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะตอบกลับไปเนาะ ส่วน ใครนะครับที่สงสัยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าส่งมาถามเนี่ยผมแนะนำว่าส่งไปคลิปมาให้ผมดูก็ได้ครับยิ่งดีเพราะผมจะได้เห็นว่าการแทง เป็นยังไงนะครับการออกคิวเป็นยังไงเราเดินคิวยังไงคือ ถ้ามันถูกนะครับหรือ ถูกแล้วคืออาจจะปรับที่เหลี่ยมก็ได้หรือบางคนอาจจะ เล็งเหลี่ยมถูกแล้วก็ การยืนการเดินคิวการอะไรตรงนี้เราผิดอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงกันนะครับให้ส่งแนะนำว่าให้ส่งคลิปมาดีกว่าผมจะได้ดูได้ว่ามีตรงไหนที่ผิดมั่งนะครับ ผมขอย้อนกลับไปเรื่องหนึ่ง บางคนนะครับ เช่น พี่กิ๊กพิษณุโลกนะครับ แกเอียงข้อมือนี้เข้ามาไม่ผิดนะครับแกสามารถทำได้ คือ คนที่ซ้อมมาแบบไหนก็แทงแบบนั้นนะครับคือเราจะดัดแค่บางส่วนนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรในการแทงนะครับเทคนิคจริงๆจะใช้ขึ้นอยู่ในรูปแบบการเล่นมากกว่า basic นะครับเพราะว่า basic เนี่ยมันคือแค่การทำให้ถูก หลักของมันคือการถูกหลักของมันก็สามารถช่วยได้ ช่วยให้แทงตรงให้แทงลงมากขึ้นแค่ส่วนเปอร์เซ็นต์นิดเดียวครับสักประมาณ 10-20% เท่านั้น basic จริงๆไม่ได้ปรับให้ได้ 100% นะครับหรือ มากสุดเนี่ย มันอาจจะเกิน 20% ก็ได้แต่ในความหมายของผมคือแค่ 20% เท่านั้นที่เหลืออยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่การ ใช้จนชินนะครับคือสรีระร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะอย่างเช่น ไม้เนี่ย ผมสูง 170แต่ไม้เนี่ยผมใช้ 56ผมจับเกือบสุดเพราะด้วยที่ช่วงแขนนะครับช่วงแขนยาวไม่เท่ากันของแต่ละคนนะครับอันนี้จากปัญหาเรื่องการจับกิฟก่อนนะครับคือบางคนอาจจะ สูง 170เหมือนกันทำไม้ 55 7 หรือ 55 5จับกิฟจับด้ามนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ย มันอาจจะพอดีหรือไม่พอดีก็ได้เพราะงั้นไอ้เรื่องความยาวไม้เนี่ย เรื่องกิฟเรื่องอะไรเนี้ยอันนี้ผมขอแยกไว้ก่อนเลย นะครับเพราะอันนั้นมันเป็นสรีระอันนั้นต้องใช้สรีระเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยที่ ความสูงแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ความยาวช่วงแขนก็ไม่เท่ากันเพราะงั้น ทุกอย่างมีส่วนหมดครับในการที่จะเลือกไม้หรือเลือกจับกิฟ ในตำแหน่งการจับตรงนั้นอันนี้เดี๋ยว ผมขอให้เป็น EP พิเศษเลยแล้วกันคือเป็นความรู้เพิ่มเติมไปนะครับอันนั้นขอไปท้ายๆเลยแล้วกันนะ แต่ถ้าสงสัยหรืออยากนั่นจริงๆคือแนะนำนะครับให้ ส่งเป็นคลิปมาก็ได้เนาะ หรือวัดความยาวแขนตัวเองมาก็ได้ครับว่าประมาณเท่าไหร่หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไม้เนี่ยสนุกทั่วไปเนี่ยครับตั้งไว้ ใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วที่ยาวของมือที่สุดนะครับล็อกเอาไว้ ให้สุดแค่ทองเหลืองนะครับโดยประมาณแค่ทองเหลือง วัดลงมาใช้นิ้วโป้งนะครับล็อกตัวนี้นะครับผม3ทีพอนะครับ2 3นะครับ3พอ3ของผมจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับ พอมาอยู่ช่วงนี้ ไอช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่เอานิ้วกลางเข้าไปสวม ของผมเนี่ยจะสุดก็ได้นะครับแต่คือผมจะแนะนำว่าไอ้ตรงสุดท้ายเนี่ยผมจะไม่ให้เอานิ้วกลางเข้าไปสวมเพราะว่ามันทดด้วยนิ้วโป้งเนี่ยครับที่เราไปต่อไอ้ตัวช่วงตรงเนี้ย มันทดตรงเนี้ยเราต้องทดตัวเนี้ยออกไปนะครับเราใช้นิ้วก้อยนะครับเป็นตัวจับตัวสุดท้ายจะดีกว่านะครับอันนี้หลักสูตรของ อาจารย์ติ BTS นะเขาเคยบอกผมมาสมัยแรกๆเลยที่ผมเล่นนะครับ อย่างนี้มันก็จะเหลือคลิปในลักษณะที่ ห่างออกไปประมาณนึงนะครับ ถ้าอันนี้คือคิวที่เราสั่งทำเองเนาะประมาณว่าอย่างเงี้ยผมทำสเปคมา56เนี้ยความยาวผมก็จะล่นโดยของผมอยู่แล้วว่าสั้นตัวเนี้ยเหลือไว้ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ จะดีกว่า ไอ้ที่ให้เหลือเนี่ยไม่ใช่หรอครับเผื่อลูกเอื้อม นะครับผม ทำไม้คิวเนี่ยแนะนำว่าถ้าให้ทำเหลือสักนิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้ครับดีกว่าไว้สำหรับลูกเอื้อมลูกอะไรอย่างนี้เท่านั้นพอ นะครับบางคนจับสุดได้ครับบางคนชอบจับสุดได้แต่ด้วยสะพานมือครับ ถ้าเป็นคนที่ทำไม้คิว 55.5 นะครับและสูงประมาณ 170 ถ้าสะพานมือข้างหน้าเนี่ยมันเหลือ 10-12 นิ้วพอดี นะครับอันนี้ก็จับปิดป้ายไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะแต่ที่ผมแนะนำคือจะให้เหลือไว้สักประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งพอ นะครับเท่านั้นเอง นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดีครับ